สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอา ในเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 มาพูดคุยกันนะครับก็เป็นแนวข้อสอบนะครับแนวข้อสอบ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมได้จัดทำเป็นแบบ ถามตอบของระเบียบฉบับนี้ในสาระสำคัญที่อาจจะเป็นแนวในการใช้ออกข้อสอบนะครับเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้เตรียมความพร้อมในการสอบเข้ารับราชการในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆในระเบียบฉบับนี้นะครับมีสาระสำคัญมีแนวประเด็นคำถามคำตอบอย่างไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับ ใน คลิปนี้นะครับเรามาเริ่มกันข้อที่1เลยนะครับคำถามที่1ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 เนี่ยเขามีผลใช้บังคับตั้งแต่เมื่อใด คำตอบนะครับ คำตอบก็คือมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 16 มิถุนายน 2566 อันนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่เราอาจจะต้องจำในการใช้สอบนะครับ ในระเบียบข้อ 6 เนี่ยระบุเอาไว้นะครับว่าระเบียบนี้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ซึ่งเขามีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2566 เพราะฉะนั้นถัดจากวันประกาศเนี่ยก็คือมีผลใช้บังคับตั้งแต่ 16 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ต่อมาคำถามที่2นะครับ คำถามที่2ถามว่าการช่วยเหลือประชาชน ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 เนี่ยเขาหมายถึงอะไรเขาหมายความว่าอย่างไรนะครับ การช่วยเหลือประชาชน ในระเบียบฉบับนี้นะครับเขาก็หมายความว่าการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน หรือไม่สามารถจะช่วยเหลือตนเองได้ในการดำรงชีพ โดยอาจจะให้เป็นสิ่งของหรือจ่ายเป็นเงินหรือการจัดบริการสาธารณะเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนในระดับเขตพื้นที่หรือท้องถิ่นตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการช่วยเหลือประชาชนในระเบียบนี้เนี่ยก็คือช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้สามารถที่จะดำรงชีพได้นะครับ ซึ่งการช่วยเหลือเนี่ยจะให้เป็นสิ่งของก็ได้หรือเป็นเงินก็ได้ หรือจะจัดเป็นบริการสาธารณะในการช่วยเหลือประชาชนก็ได้นะครับในพื้นที่หรือในท้องถิ่นของ อบต.หรือเทศบาลหรืออบจ.นั้นๆนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของการช่วยเหลือประชาชนนั่นเองนะครับ ต่อมาคำถามในข้อที่3องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 เขาหมายถึงท้องถิ่นใด นะครับหมายถึงท้องถิ่นใดบ้างที่มี ผลบังคับใช้ ระเบียบฉบับนี้นะครับ คำตอบนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามระเบียบนี้เนี่ยเขาก็หมายความว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ความหมาย ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็หมายความว่าระเบียบฉบับนี้เนี่ยเขาใช้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้นนะครับ ต่อมาคำถามที่4คำถามที่4ถามว่าสาธารณภัยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 เนี่ยเขาหมายถึงอะไร คำตอบก็คือสาธารณภัยตาม ระเบียบฉบับนี้นะครับเขาก็หมายความว่าสาธารณภัยตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปดูความหมายในพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งฉบับปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ปี 2560 นะครับ ในมาตราที่4เนี่ยเขาให้คำจำกัดความคำว่าสาธารณภัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย ภัยแล้งโรคระบาดในมนุษย์โรคระบาดสัตว์โรคระบาดสัตว์น้ำ การระบาดของศัตรูพืชด้วยนะครับตลอดจนภัยอื่นๆที่ อันอาจจะมีผลกระทบต่อสาธารณชน เขาใช้คำว่าสาธารณชนก็คือชนหมู่มาก ไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติหรือมีผู้ทำให้เกิดขึ้นก็ตาม หรือเป็นอุบัติเหตุหรือเหตุอื่นใดซึ่งก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกายของประชาชนหรือความเสียหายแก่ทรัพย์สินของประชาชนหรือของรัฐและก็ให้หมายความรวมถึงภัยทางอากาศและการก่อวินาศกรรมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปดูความหมายของคำว่า ภัยทางอากาศและการก่อวินาศกรรมเราทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับสาธารณภัยเนี่ยเห็นไหมครับเขาหมายถึงอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย ภัยแล้งโรคระบาด ทั้งในสัตว์ในมนุษย์ในสัตว์น้ำ นะครับการระบาดของศัตรูพืช และก็ภัยอื่นๆนะครับที่กระทบต่อสาธารณชนก็คือชนหมู่มากจะเกิดจากธรรมชาติหรือทำให้มีบุคคลให้เกิดหรือเป็นอุบัติเหตุ ก็ตามนะครับถือว่าเป็นสาธารณภัยทั้งหมดและก็ยังรวมถึงภัยทางอากาศและการก่อวินาศกรรมด้วยทีนี้ภัยทางอากาศก็หมายความว่าภัยอันเกิดจากการโจมตีทางอากาศใช่ไหมครับ และการก่อวินาศกรรมเนี่ยก็หมายความว่าการกระทำใดๆอันเป็นการมุ่งทำลายทรัพย์สินของประชาชนหรือของรัฐ หรือสิ่งอันเป็นสาธารณูปโภค หรือการรบกวนขัดขวางหน่วงเหนี่ยวระบบการปฏิบัติงานใดๆตลอดจนการประทุษร้ายต่อบุคคลอันเป็นการก่อให้เกิดความปั่นป่วนทางการเมือง การเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติโดยมุ่งหมายที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของรัฐนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น สาธารณภัยเนี่ยก็ยังรวมภัยทางอากาศการโจมตีทางอากาศการก่อวินาศกรรมด้วยนะครับนี่เป็นไปตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพุทธศักราช 2560 ซึ่งเป็นความหมายของคำว่าสาธารณภัยใน ระเบียบ ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 นั่นเองนะครับ ต่อมาคำถามที่ 5 ถามว่าการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 หมายถึงอะไร คำตอบนะครับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ก็หมายความว่าการส่งเสริมหรือช่วยเหลือบุคคลให้สามารถที่จะเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขในสังคมนะครับคำว่าปัจจัยพื้นฐานเช่นอาหารที่อยู่อาศัย หรือเครื่องนุ่งห่มหรืออื่นๆนะครับที่มีความจำเป็นที่ ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้นะครับหรือเป็นการส่งเสริมพัฒนาบุคคลให้มีความรู้ความสามารถ ในการนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นการส่งเสริมอาชีพการฝึกอบรมในเรื่องต่างๆก็ได้นะครับหรือผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับถ้า ผู้ที่ ได้สิทธิ์ในเรื่องของสวัสดิการแห่งรัฐก็แสดงว่ารายได้เขาเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาท ต่อคนต่อปีนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มีชื่อในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้เนี่ยก็ท้องถิ่นก็สามารถที่จะให้การช่วยเหลือในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐาน ในเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพการฝึกอาชีพต่างๆหรือในเรื่องอื่นๆเพื่อให้สามารถที่จะ เข้าถึงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขในสังคมนะครับ ต่อมาคำถามที่ 6 ถามว่าคำว่าเกษตรกรและเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 เนี่ยเขาหมายถึงอะไร ก็มี2คำนะครับเรามาดูคำแรกกันก่อนคำแรกคำว่าเกษตรกรเนี่ยเขาก็หมายความว่า ผู้ที่ประกอบอาชีพปลูกพืช ก็ดีนะครับเลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำทำนาเกลือที่มีรายชื่อเป็นเกษตรกรรายย่อยและก็ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร นะครับก็คือในวรรคนี้ก่อนนะครับ คือผู้ที่ประกอบอาชีพปลูกพืชเลี้ยงปศุสัตว์สัตว์น้ำทำนาเกลือและจะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้วยนะครับ หรือสมาชิกในครัวเรือนของผู้ที่อยู่ในทะเบียนเกษตรกร ของกรมส่งเสริมการเกษตร ก็ได้นะครับหรือเป็นผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์ของกรมปศุสัตว์ก็ได้หรือทะเบียนผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของกรมประมงก็คือเกษตรกรเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นเรื่องของ ทะเบียนเกษตรกร ที่เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพเพาะปลูกเลี้ยงปศุสัตว์สัตว์น้ำนะครับก็ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงหรือทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้นะครับหรือถ้าเลี้ยงสัตว์ก็เป็นผู้ มีชื่อเป็นผู้เลี้ยงสัตว์ของกรมปศุสัตว์เป็นต้นก็คือต้องมีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าเป็นเกษตรกรตาม คำนิยามคำว่าเกษตรกรนะครับอีกคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่าเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย ก็หมายความว่าเกษตรกรผู้อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจนมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพมีชีวิตอย่างยากลำบากขาดแคลนปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตนะครับเพราะนั้น เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็ต้องไปดูคำจำกัดความนะครับว่าความยากจนเนี่ย เขาหมายถึงในลักษณะอย่างไรนะครับทีนี้ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับผู้ที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยถ้าใช้เกณฑ์ตรงนั้นมาเป็นเกณฑ์ว่าเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับถ้าเกณฑ์ของสวัสดิการแห่งรัฐก็คือมีรายได้ เฉลี่ยในครัวเรือนเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับก็หมายความว่าในครัวเรือนนั้นเนี่ยมี รายได้เท่าไหร่เอามารวมกันนะครับสมมุติว่ามี5คนอยู่ในครัวเรือนนั้นเอารายได้ของทุกคนรวมกันแล้วหารด้วย5ออกมาเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้า ไม่ถึง 100,000 บาทต่อคนต่อปีก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ยากจนที่เขาลงทะเบียนผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพราะนั้นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยก็อาจจะเทียบเคียงกับตรงนั้นก็ได้ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการที่จะพิจารณาว่าเป็นเกษตรกรที่มีรายได้น้อยและก็ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ต่อมาคำถามที่ 7 ถามว่าการช่วยเหลือประชาชนด้านอื่นๆตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 เขาหมายถึงอะไร คำตอบนะครับ การช่วยเหลือประชาชนด้านอื่นๆตามระเบียบข้อ 4 เนี่ยเขาหมายความว่า กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบจ.อบต.หรือเทศบาลก็ตามเนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆเพื่อเป็นการฟื้นฟูเป็นการเยียวยาเป็นการสงเคราะห์และบรรเทาผลกระทบของประชาชน นะครับนอกเหนือจากทางด้านสาธารณภัยเพราะนั้น ถ้าสาธารณภัยเนี่ยก็ช่วยทางด้านสาธารณภัยนะครับตรงนี้ก็คือนอกเหนือจากด้านสาธารณภัยหรือด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือด้านการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อหรือด้านการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยก็คือ นอกเหนือจากในด้านต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆนะครับก็คือถ้าไม่เข้าหลักเกณฑ์ ไม่ได้เป็นสาธารณภัยนะครับไม่ได้เป็นการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ได้เป็นเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคติดต่อหรือเขาไม่ได้เป็นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเนี่ยนะครับเป็นการช่วยเหลือในด้านอื่นๆที่จะต้องเร่งด่วนนะครับช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในด้านอื่นๆเพื่อเป็นการฟื้นฟูเป็นการเยียวยาการสงเคราะห์และบรรเทาผลกระทบของประชาชนนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของคำว่าการช่วยเหลือประชาชนด้านอื่นๆนั่นเองนะครับ ต่อมาคำถามที่ 8 ถามว่าบุคคลใดเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ นะครับก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 นั่นเองนะครับบุคคลใดเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ คำตอบก็คือในระเบียบข้อ 5 นะครับให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามระเบียบนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับและมีอำนาจตีความวินิจฉัยปัญหากำหนดหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบนี้นะครับ ต่อมาคำถามที่ 9 ถามว่ากรณีเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ลมพายุพัดอุทกภัยนะครับหรือภัยอื่นๆก็ตามนะครับกรณีที่เกิดภัยในเขตของอบต.หรือเทศบาลแต่ปรากฏว่า ไม่ได้มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ถามว่าท้องถิ่นเนี่ย อบต.เทศบาลสามารถให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ คำตอบก็คือท้องถิ่น สามารถให้ความช่วยเหลือได้นะครับ ตรงนี้เป็นไปตามระเบียบข้อ 7 นะครับ ระเบียบข้อ 7 กำหนดว่า กรณีเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะมีการประกาศเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินหรือไม่ก็ตามประกาศก็ได้ไม่ประกาศก็ได้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะ ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นโดยฉับพลันทันทีเลยนะครับ สามารถช่วยเหลือเบื้องต้นโดยฉับพลันทันที เพื่อการดำรงชีพ หรือบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า หรือระงับสาธารณภัย เพื่อที่จะคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สิน หรือป้องกันพยันตรายที่จะเกิดแก่ประชาชนได้ตามความจำเป็น แต่ว่าจะต้องภายใต้ขอบอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย โดยที่ไม่ต้องเสนอคณะกรรมการพิจารณาก่อนนะครับ ก็คือเขาจะมีคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่นเนี่ยไม่ต้องให้กรรมการพิจารณาเลยนะครับ ตรงนี้เป็นอำนาจของผู้บริหารของท่านนายกเลยนะครับ การช่วยเหลือเพื่อการดำรงชีพ บรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าเช่นอะไรครับ เช่นการแจกจ่ายอาหารนะครับ แจกจ่ายอาหารให้กับประชาชน หรือมีการสร้างที่พักชั่วคราวให้กับพี่น้องประชาชน หรือเป็นการป้องกันน้ำที่จะเข้ามาท่วมพื้นที่โดยการจัดซื้อทรายหรือ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการป้องกันภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยฉับพลันทันทีนะครับเขาใช้ว่าฉับพลันทันทีจะประกาศเป็นเขต ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินก็ได้หรือไม่ประกาศก็ได้ท้องถิ่นสามารถช่วยได้ทันทีเป็นอำนาจของผู้บริหารก็คือท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เลยนะครับตามระเบียบข้อ 7 ต่อมาคำถามที่ 10 ถามว่าในกรณีการช่วยเหลือประชาชนเพื่อเป็นการเยียวยาและก็ฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัยหรือเป็นการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเนี่ย นะครับตรงนี้จะต้องเสนอคณะกรรมการพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนหรือไม่นะครับในเรื่องของการ ช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัยนะครับ คำตอบนะครับ ตามระเบียบข้อ 7 วรรค 2นะครับกำหนดว่าในกรณีการช่วยเหลือประชาชนเพื่อเป็นการเยียวยาและฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัยหรือการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเนี่ยให้เสนอคณะกรรมการให้ความเห็นชอบก่อนคณะกรรมการในที่นี้ก็คือคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับถามว่าเพราะอะไรเพราะตรงนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องช่วยเหลือโดยฉับพลันทันทีนะครับเป็นการที่ภัยเนี่ยเกิดขึ้นไปแล้วแล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามข้อ 7 วรรค1เนี่ยมีการช่วยเหลือในเบื้องต้นโดยฉับพลันทันทีไปแล้ว ซึ่งเราจะประกาศเป็นเขตประสบภัยพิบัติหรือไม่ก็ตามนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเป็นกรณีการช่วยเหลือในการเยียวยาการฟื้นฟูเนี่ยหลังจากเกิดภัยไปแล้ว การส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตรงนี้นะครับ จะต้องให้คณะกรรมการเนี่ยเขาได้พิจารณาให้ความเห็นชอบเสียก่อน จึงจะช่วยเหลือได้นั่นเองนะครับ